สวัสดีครับผมBankLabelนะครับวันนี้ผมก็จะเดินทางไป เขาครับเพื่อชมเมืองแทจอนเมืองที่เรา อาศัยอยู่และทำงานอยู่ที่นี่มาเป็นเวลา6 ปีเกือบ10 ปีแล้วครับ รอชมกันเลยนะครับผม Go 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 นี่นะครับที่เห็นอยู่นี้คือวัด โคซันซานะครับอ่านจากป้ายนะครับไม่ได้มีความรู้อะไรครับเดินขึ้นจากตีนเขาประมาณสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเจอวัดโคซันซานะครับดูนะครับ จะมีกองใหญ่ตรงนั้นครับเราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนานนะครับ เพราะว่าเราต้องไปให้ถึงจุดสุดยอดก่อนที่จะค่ำมากนะครับเพราะว่าเราจะมาถ่ายวิวแล้วก็ลงไปกลัวมันดึกมากนะครับ ไปกันต่อเลยครับโกโก้ ตะวัน ยังใกล้จะตกดินนะครับเราจะไปกันต่อนะครับผม ตอนนี้ก็เดินมาถึงครึ่งทางนะครับ อย่างชันเลยครับถึงจะดูไม่ไกลแต่อย่างชันนะครับถึง ตรงนี้นะครับ แล้วมีที่หน้าห้างพักด้วยครับ คิดจะเดินเขาต้องออกกำลังกายกันด้วยนะครับทุกคน เวลาเรายังเหลืออีกเยอะครับก่อนตะวันตกดิน เลยครึ่งทางมาก็จะเจอวิว เห็นเมืองลางๆแบบนี้ครับแต่ยังไม่สุดต้องขึ้นไปสุด ถึงจะไม่มีต้นไม้บังครับ ตอนนี้เราอยู่บนสันเขานะครับเนี่ยเห็นไหม สองฝั่งนี่จะเป็น สันแบบนี้เลย นี่เราก็อยู่บนสันเขาครับเห็นไหมสองข้างทางมันจะเป็นสันๆแบบนี้นะครับ คือแบบนี้เคยเจออยู่ที่แทชุนซันครั้งหนึ่งครับ ตรงนั้นน่ากลัวกว่าตรงนี้อีกครับไม่มีต้นไม้เลยตรงนั้น เขาเกาหลี ต่อให้มาเดินสูงๆก็ยังมีที่นั่งให้นั่งนะครับ ตรงยอดเขานะครับมีที่นั่งเฉย ตรงนี้คือยังไม่ถึงยอดนะทุกคนแต่มีศาลาน้อย แต่ยังไม่ถึงที่เราจะไปกันนะครับ ตรงที่มีจุดชมวิวเป็นรถเป็นอะไร อันนี้ไม่ใช่ยอดครับ เป็นศาลาน้อย จะไปกันต่อ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงยอดแล้วทุกคน บอกเลยว่าเหนื่อยมาก แต่ก็ใกล้จะถึงยอด ใกล้จะได้ชมวิวเมือง แทจอนของเราแล้ว ให้ดูคร่าวๆก่อน กว่าจะได้วิวสวยๆนี้ บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเลย นี่ครับเห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหมข้างบน มีเสาสัญญาณด้วย ถ้าไม่ไหวจริงๆผมจะเดินไปตรงนั้นครับตรงที่ถนนที่มีรถมาจะลองเรียกแท็กซี่ดูครับเพราะรู้สึกว่า ผมไม่ได้เอาไฟสายไม่ได้เอาอะไรมาเลย เดินตอนกลางคืน กลัวไปหลงทางนะครับผม ตรงนี้จะเป็นยอดนะครับ เพราะว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นยอดนะครับเนี่ย เพราะว่ามีธงเกาหลีด้วยครับผม นี่ไงถึงแล้ว ยอดเขา นี่ครับ เห็นไหม ให้ดูวิวสดๆ ดูตรงนั้นเสาอากาศครับโคตรอลังการ ดูข้างหลังผม ข้างหลังผมเป็นเสาอากาศ เราจะไปกันต่อนะครับ เพราะว่าค่ำแล้วตอนนี้ก็จะถึง2 ทุ่มแล้วนะครับเราจะไปจุด มันจะมีจุดถ่ายรูปครับแต่ไม่ได้สูงที่สุดนะครับ ตรงนี้คือสูงที่สุดแล้วของเขาลูกนี้ มั้ง <laughs> โอ้ก็ถึงแล้วครับจุดชมวิวดูเมืองแทจอนนะครับ น่าจะอันนี้ครับชื่อ แฮ โดดี จอน มังแดนะครับถึงเนี่ย นี่นะครับถึงแล้วครับผมให้ดูวิว เมืองแทจอน คนก็ขึ้นมา ตรงนี้นะครับคนจะนิยมขึ้นมาตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ามันมีถนนเชื่อมมาถึงตรงข้างๆนี้ครับ เพราะว่าเขาจะมาดู เมืองแทจอนเวลากลางคืนครับผมส่วนผมเดินขึ้นเขามาครับไม่รู้จะลงยังไงเพราะมืดแล้ว <laughs> ว่าจะลองขออะไรนะติดรถเข้าไปไม่รู้เขาจะให้ไปหรือเปล่า นี่นะครับทุกคนมาถึงแล้วก็ต้องปิกนิกกันนะครับ นะครับทุกคนมาดูเนี่ยจะพูดให้ฟังคือ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเมืองแทจอนที่สามารถขับรถขึ้นมาได้ครับข้างๆ ซึ่งจะเห็นคนที่เขาฟาเฟียนมากลางคืนคือเขา อะไรนะคือเขาขี่รถมาเขาก็เลยไม่เหนื่อยครับส่วนผมนี่ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ จะลงยังไงก่อนเนี่ย อร่อย คุ้มค่ากับมากินยอดเขา อร่อยจริง คลิปนี้ก็จะปิดแค่นี้พอนะครับ ส่วนใครอยากได้พิกัดเดี๋ยวแปะให้ท้ายคลิปนะครับผม ใครที่อยากนั่งรถขึ้นมาชมวิวเมืองแทจอนนะครับ โอเค very good goodbye ยังไม่กลับนะครับผม ยังไม่กลับนะครับผมเนี่ยรอเก็บวิวตอนกลางคืนอยู่ครับ ขึ้นมาตั้งไกลมันต้องคุ้มค่านะครับทุกคน นี่ไง วิวเมืองแทจอนตอนค่ำคืนยังไม่ค่ำมาก
I wish that I could cough out my
ไม่หมดนะครับยังเหลืออีกจุดหนึ่งเพราะว่า เข้าไปดูในแอปแผนที่แล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่ว่าจะมีกล้องให้ส่องด้วยนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับผม ไม่ได้วางแผนกลับด้วยครับทุกคนจะกลับยังไงเนี่ยโอ้ยเนาะ เจอแล้วศาลาที่อยู่ตรงแอปแผนที่ที่บอกว่าเป็นที่จุด ชมวิวนะครับเจอแล้วนี่ไง ศาลา แล้วนี่คืออะไรห้องน้ำหรือเปล่า แต่เขาไม่ให้เข้าไปข้างในครับทุกคน นี่ครับแต่ก่อนก็น่าจะขึ้นไปได้นะครับแต่ตอนนี้เขาล้อมรั้วไปแล้วครับผม ขึ้นไปไม่ได้นะครับโอ้เสียดายมากเลย เราจะหาทางกลับบ้านกันนะครับ ซึ่ง ไม่รู้จะกลับยังไง อันนี้คืออะไรเนาะ นึกว่าเป็นห้องน้ำครับจริงๆไม่ใช่นะครับ ก็จะเดินลงไปเรื่อยๆตามทาง เพื่อหาทางกลับบ้าน นี่ไงเราเจอห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าผมจะเดินตามทางลงไปเผื่อเราจะเจอรถนะครับทุกคน มาปิดคลิปแค่นี้นะครับปิดจริงๆเมื่อกี้ปิดเล่นนะครับผม โอเค <laughs> อันนี้ปิดจริงจัง เมื่อกี้นี้กำลังจะปิดเห็นค่ำมาแล้ววิวเมืองสวยมากก็เลยถ่ายใหม่นะครับ